ที่เข้ามาสู่ภาวะของความตัดใจ ต้องฝึกตัดใจบ่อยๆซ้ำๆว่าการที่เราเอาใจเข้าไปผูกว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นของเรา สิ่งนั้นต้องเป็นสุขเสมอพอเจอความทุกข์ก็คิดว่าทำไมไม่สุขตามที่เราคิดทำไมไม่เป็นตัวตนตามที่เราคิดทำไมน่าจะเที่ยงตามที่เราคิดแต่ทุกอย่างเขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนแต่เราเข้าไปผูกไว้ แล้วก็พยายามแกะพยายามแก้ เท่าไหร่ก็ไม่ได้สุดท้ายหลายคนก็มาสู่ภาวะของความตัดใจ ฝึกตัดใจบ่อยๆนะโยมฝึกตัดใจไว้ว่าไอ้ที่เราเข้าไปผูกเนี่ยมันผิดตั้งแต่ผูกไปแล้วว่ามันต้องเที่ยงมันต้องเป็นสุขมันต้องเป็นตัวตนของเรา ไปเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆซ้ำๆก็ผูกปมเข้าไปเรื่อยๆและหลายคนพยายามแก้ปม แต่แก้ด้วยการมัดให้หนักเข้าไปกว่าเดิมอีกมัดให้แน่นเข้าไปกว่าเดิมอีกก็เลยกลายเป็นว่า